สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้องเนาะ ป๊ามื้อนี้ฮอดเขาเก็บเห็ดปวก มื้อวานนี้ย่างมาข้อยย่างไป นี่เนาะ นี่ข้อยย่างไปรอบนี้ข้อยไปส่องเบิ่ง มามื้อนี้เขาเก็บแล้ว ดอกน้อยๆพี่น้อง นี่เหลือสองดอก เลาะไปเรื่อยๆ เมื่อวานนี้มาคนเดียวแล้วบ่กล้าส่องอันนั้นปานใด เก็บไปเบิดแล้วมันผัดแปนเขาเจ้าเยื้องเด้เขาเจ้านาเนาะ เห็นแล้วพี่น้อง อุ้ยไม่แท้เมื่อวานนี้เราก็เคลียร์เนาะเราก็ส่องโพนนี่พู้นย้ายไปฮอดพู้น อืมยังงามอยู่ อุ้ยมดงามหลายแท้ นี่เห็ดปวกเด้อทุกคน แต่ดอกแบบตีนต่ำๆพี่น้อง ว้าว มาเมื่อวานนี่บ่หมานซ้ำ ได้ลำเขาเจ้าน้อยหนึ่ง ฮอดบ่พอแกง แล้วตีนมันก็บ่ได้ตึงปานใดเดะนี่ มดงาม อื้อ โอ้ย บ่จักมดจักยุง เสียงรถมาพี่บ่
อืม
คือบ่หมู่ใหญ่ๆแหน่เนาะ บ่ได้เก็บเห็ดแต่โดนแล้วพี่น้องสองอาทิตย์แล้วบ่จักนี่ เห็ดยากออกประมาณสองอาทิตย์เนาะ เราก็สิได้เก็บเห็ด โอ้ยสับดอก บ่เห็น แต่ว่าเห็ดออกชุดนี้ มันบ่อยากออกหลายปานใดเพราะว่าฝนมันบ่ได้ตกแต่โดนแล้วพี่น้อง เอ้าข้อยสับเห็ดดอกน้อยเบิดเดะ ใช่ละ แต่ว่าเห็ดออกชุดนี้นะ คนบ่อยากหลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันแดดแล้วเขาเจ้าก็คิดว่าเห็ดออกบ่หลายเดะ คนก็เลยหาบ่หลายปานใด โอ้ยมีแต่สับ มันกำลังเริ่มออกเดะนี่ อันนี้คือเห็ดหมู่แรกของเราพี่น้องงามงาม แต่บัดบ่หลายเนาะ ไปหมู่หาหมู่ใหม่มานี่ มาต้นเห็นเห็ดปวกในข้างทางเนาะใส่ เออ วิกำลังจูม อยู่ในแคมทาง อืมพี่น้องมันกำลังออกพี่ ดอกน้อยๆหนึ่ง ดอกดำๆสงสัยเห็ดปวกจิกรอบนี้นะ เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็ดปวกนี่ ดอกเห็ดนี่ นี่ เออเห็ดขางมันบ่ทันออกสุดก่อน เสียมเขี่ยมันหักเบิดเลย มันเห็ดคือออกแนวนี้วะหมู่บ่ใหญ่ บ่าวต้นเห็นเห็ดปวกบาด เอาข้อยก็เลียวเบิ่งอยู่ข้อยก็เดียวว่าอิหยัง ข้อยเห็นมันอันนั้นดอกหนึ่ง เอาข้อยคิดว่าบ่แม่นเห็ดปวกเด้ข้อยเลียวมา ดอกเดียวนี้
เทิงๆเด้
อ๋อมันก็ตัวจุ่มก็มีอยู่มักห้อยกินต้น มันบานแล้วพี่น้อง นี่มาห้อยกินเบิด อื้อเห็นแต่ห้อยตีนมัน ใครแต่เฮ็ดฝนบ่ตกแล้วมันยังแข็ง จักเฮ็ดออกแบบใดเฮ็ดน่ะออกได้สองสามมื้อแล้ว นี่ตัวหั้นก็แตกก็มี เอาเสียมอันนั้น โอ้ยมาหอยมันไปหลีอยู่ไสวะ เห็นแต่หอยมันกิน พ้ออีกเลยเด้อทุกคน อยู่ห้วย แต่กะหมู่บ่ใหญ่คือเก่าแต่ว่าดอกใหญ่ใหญ่ ต้น นี่ โอ้ทั้งผู้แห่งดอกใหญ่พี่น้องสองดอกนะ มันออกแบบหมู่บ่ใหญ่เนาะ ออกใหญ่ๆไป บานแล้ว มันจะออกแบบใดเนาะหมู่บ่ใหญ่ เลาะลงฮอดบ่อนเก่าหั้นเนาะ เขตเก่าหั้น แต่ว่าสวยเลยมื้อนี้นะสิสิฮอดเจ็ดโมง แต่ว่าบ่พ้อคนหาจักคนพี่น้อง ใหญ่แฮง มันคือบ่ขาวหูอยู่หมู่หนึ่งเรือกระต่าคือเขาเจ้านะ อันนี้คือหมู่ที่ที่สี่แล้วนะนี่ ป้าโถโถ ดอกเห็ดพี่น้อง นี่ บ่าวต้นพ่อเฮ็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง บ่าวต้นม่านมานได้มื้อนี้ จักหมู่ที่เท่าใดแล้ว อันนี้นะสิเป็นหมู่ที่หาของเฮาเนาะ บ่ฮู้ว่าหมู่น้อยหรือหมู่ใหญ่ ยังสองดอกนี้ อันนี้คือหมู่เฮ็ดพี่น้องหมู่ที่หา สองดอกเขาเหรอโอ้ย ออกอีหยังจังซี่ เด็กกำลังพอแกงหนึ่งแล้วไปมาเถอะเอากระตานี่ พาออกไปมันสวยแล้ว จักมันจักมันออกแบบใดพี่น้องอยู่พี่ไปเห็นดอกหนึ่ง อันนี้คือหมู่ใหม่เด้นี่ บ่มีหมู่เลย เห็ดปวกออกบ่หลายพี่น้องนี่ หมู่ที่หกนี่จักดอกหนึ่งสองสามสี่ โอ้เห็ดปวก เห็ดมันออกบ่เบิดสุดก่อนดิมันเลยย้ายออกบัดนี้ เห็ดไข่ฝนบ่ตกงามแฮงพี่น้อง อือหือ อันนี้สีลำค่ะพี่น้อง นี่เก็บถาได้ มันออกหมู่บ่ใหญ่ เก็บไปบ่ละหน่อย พอได้เมื่ออ้างค่ะว่าได้เก็บหลายได้เก็บเห็ดหลายหมู่มื้อ ป่านะมันเป็นแบบแห้งๆพี่น้องเพราะว่าฝนบ่ตกแต่โดนแล้วเนาะ มันก็ตกหว่างเมื่อวานซืนนี่ ก็ตกบ่โดนปานใดตกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ยา ช่วงนี้อาจสิยังแดดโดนเติบอยู่บ่จัก แดดประมาณอาทิตย์หนึ่งพู้นบ่จัก เห็ดมันออกถ่าฝนซื่อๆมันยังออกบ่ทันหลาย เดี๋ยวพอดีแหละมันออกหลายก็พอดีเสียมหน่อยเฮามาฮอด สั่งเสียมหน่อยมาแต่ Lazada สั่งสองอาทิตย์แล้วยังบ่ฮอดอยู่ ว่าสั่งมาไว้ถ่าเห็ดออก จนเห็ดสิเซาออกแล้ว คือสิเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเห็ดกันเนาะ คนก็บ่ได้ค่อยเห็นฮอยเขาเจ้าเก็บไปได้หั้นก็เห็นฮอยเดียวนี่ล่ะ ตัวเฮาเก็บลำเมื่อกี้นี่ เมื่อจ้าบัดนี้จะสิหาอิหยัง ขุดจิหล่อก็ขุดเกือบคุมื้อเบื่อแล้ว เบื่อจิหล่อแล้ว เห็ดไข่ก็มันคือสิบ่ออกมันแดด แต่เก่าน่ะ ฝนตกรินเนาะมาหาเก็บเห็ดไข่แถวนี้ อันนี้มันแดดโพดแดดโพ และนี่ก็คือเห็ดทั้งเบิดของเฮามื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็พอแกงหนึ่งอยู่เด้อนี่เห็ดเจ็ดหมู่ เด้ ได้แกงหนึ่งจ้า เก็บผักติ้วเมื่ออันแกงกินแซ่บๆก็บ่ได้ให้สมกับเทียน เฮาเข้าป่ามาในสามมื้อแล้ว สามมื้อจั่งได้พอแกงเห็ดก็ ไปมื้อทำอิฐก็ได้ตั้งแต่เห็ดตาบเห็ดตาบโพน ได้สามสี่ดอกบ่ก็ใส่ตู้ไว้ เมื่อวานนี่ก็ได้เห็ดปวกกำหนึ่ง ก็ใส่ตู้ไว้ พอดีละพอแกงมื้อนี้ นี่ เมื่อจ้านี่สิฮอดเฮือนแล้ว โอเคจ้าพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและจังใดก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า